สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังใบเฟิร์นครับผม วันนี้ก็หลังจากที่เรานะครับ ได้พาเจ้าป๋อมแป๋ม ไปอยู่ซุ้มหลังคาเขียว เราวันนี้ก็จะมาเล่นกับ น้องช้างอีกเชือกหนึ่ง ที่เป็นน้องช้างบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ จะเป็นเชือกอะไรนั้นไปดูกันเลย นี่ครับผม น้องช้าง เจ้ามิ่งครับ มิ่งอะไรครับ มิ่งมงคลนะครับ ก็ จะแปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้มีสมาชิกใหม่มาเล่นด้วยนะครับ สมาชิกเราก็ไม่ยอมเล่นกับน้องเลยครับ โอ้โห นี่ครับสมาชิกเราครับ พอดีของโปรดก็คือต้นกล้วยครับ ไปกินต้นกล้วย ส่วนน้องก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ น้องก็จะ ดอมดมครับ เฮ้ย ก็จะยังงงๆครับว่าวันนี้เรามีใครมาเล่นด้วยว่า วันนี้มีคนมาเล่นด้วยนะครับ แม่ก็ กินต้นกล้วยอย่างอร่อยอร่อยครับผม เจ้ามิ่งของเราครับ นี่ครับผม เด็กชายมิ่งครับ อ่า เด็กชายมิ่งครับเด็กชายมิ่ง มิ่งไม่พอครับยังมงคลด้วยครับผมโอ้โหชื่อไพเราะมากเลย นี่เอาสบอเอาสบอคนแปลกหน้านี่เอาสบอนี่ บังอาจ บังอาจเหรอเจ้า บังอาจเหรอนี่เอาซะเลย เจ้ามิ่งบอกนะครับเจ้ามิ่งบอก นี่ ทำท่าโวยวายใส่ด้วยนี่ กำลังนายหยิกหน้าตีนะครับทุกคนครับ นี่โอ้โห เป็นสมาชิก ใหม่มาไม่รู้ว่าเห็นช้างหรือเห็นควานนะนี่โยนใส่ซะเลย เป็นไงเจ้ามนุษย์ นี่โอ้น่ารักเอ้ย เห็นคนแปลกหน้านะครับเห็นคนแปลกหน้าเอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยครับ เอาใหญ่เลยนี่ นี่เจ้ามิ่งบอก ขอมาเล่นด้วยนะครับเจ้ามิ่งขอมาเล่นด้วยหน่อยครับ มิ่งครับ เราก็จะให้ดูนะครับว่าเจ้ามิ่งนะครับ จะทำอะไรกับควานจอยครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วจะสะกิดแล้ว เดี๋ยวต้องขยับไปหาน้องอีกสักหน่อยนึงครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กำลัง หน้าหยิกหน้าตีนะครับ นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่เอาไปซะ นี่ ถึงมากไม่ได้ครับถึงมากเจ็บตัวครับ ไม่ใช่พี่เปานะลูกไม่ใช่พี่เปา เอาแล้ว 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 นี่โอ้โหดินเต็มหัวเลย โอ้โห ดินเต็มหัวเลย เอาจับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย ไม่ยอมให้จับอีก ไม่ยอมให้จับอีกเหรอ ส่วนเจ้าป๋อมแป๋มเรากินอย่างเดียวครับ ไม่ยอมเล่นกับน้องเลยพามาเล่นกับน้องครับ ไม่ ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยไหนสวัสดีครับยังไง ไหนเห็นหนูสวัสดีเป็นอยู่เร็วสวัสดีครับยังไง เห็นพี่เปาให้ให้หนูสวัสดีอยู่นี่หนูสวัสดียังไง มาสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับครับยังไง ครับครับก่อนเร็ว ครับอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่ ป้าแปมเริ่มเล่นกับน้องบ้างแล้วนะครับทุกคน พามาเล่นกับน้องครับ น้องคนละบ้านนะครับ ที่เรียกน้องก็เพราะว่าอายุน้องน้อยกว่านะครับ ไม่ยอมเล่นนะครับทุกคนนี่กินต้นกล้วยอย่างเดียวเลย อะไรเนาะนี่พามาเดินเที่ยวบ้านเขาไม่เล่นกับเขานี่ มันยังไงนี่ มากวน มากวนเจ้ามิ่งก่อน เอาสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับยังไงครับ ครับก่อน ครับครับสวย ครับครับครับก่อนครับ ครับมือด้วยมือด้วยครับ ครับก่อนครับ ครับ ครับดีๆครับครับ นี่ครับผมต้องมีแนวล่อครับ ครับครับก่อนครับครับสวย ครับโอ้ต้องมีแนวล่อครับทุกคนครับ นี่เริ่ม จับมือด้วยจับมือด้วย <laughs> เริ่มเล่นกันแล้วครับเริ่มเล่นกันแล้ว เริ่มเล่นกันแล้วเจ้าแปมเราครับ เราเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ควานจ่อยครับผม เพื่อมีกำลังใจนะครับ ครับครับสวยครับครับผมครับครับครับ ครับเสียง เสียงเสียงแล้วเสียง เสียง ครับ ความน่ารักน่ารักนะครับมาฝากทุกคนครับผม อยากให้น้องป๋อมแป๋มเล่นกับน้องมิ่งอยู่นะครับแต่ อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งแรกของน้องเนาะ ป๋อมแป๋มก็จะเป็นช้างค่อนข้างที่ ขี้อาย ไม่ค่อยเล่นกับใครนะครับสุ่มสี่สุ่มห้าครับผม นี่ครับ ป๋อมแป๋มเราครับผมมาอยู่บ้านน้องมิ่งครับวันนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจครับผม ความน่ารักสดใสของตัวเล็กมาฝากครับ ครับเด้อครับครับครับผม ครับโอ้โห เก่งเก่งครับเก่ง โอ้ครับผมไม่ ให้เขาทำเดี๋ยวไม่มีของให้กินนะครับ เออเออเอาเอาเอาตกใจอะไรเออ เอา เฮ้ยป๋อมแป๋ม ทำอะไรอ่ะ เอา ทำอะไรลูก อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบได้แค่เพียงเท่านี้ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ สวีดัสสวัสดีสวัสดีครับ